รวย มารวย มา เร็ว เร็ว มารวย มา ทำอะไร ฮะ หิวข้าว ฮะ หิวข้าวเหรอ ฮะ อ้าว หิวข้าวเหรอ ฮะ ฮะ เฮ้ยตื่น มารวย รวย อ้าว ผายปอด ผายปอด ผายปอดตรวจ ATK ช้าช้า ช้าช้า ไม่ต้องไม่ต้อง เอามานี่ ตรวจ ATK ก่อนเร็วๆอ้าปาก แป๊บนึง แป๊บนึง อ้าปาก ชุดตรวจ ATK ไม่มีสปอนเซอร์ โอวัลติน ฮะ เอาไหม อ๋อตรวจเอง เหรอเอาไป จัดการ โอ้ มองหน้า เพื่อ รวย มารวย ไปนอนนอกบ้านเลยไป ยึดบ้านแล้ว ใช่ไหม ไป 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 ไปเร็ว รวย รู้ว่าเรียกทำไมอ่ะ ไปนอนข้างนอกไป เร็ว เร็วเร็ว มา เสียงใคร หืม อ่ะพูด เออพูด FC ฟังหน่อย เป็นไง กินข้าวยัง กินข้าวยัง หือ กินข้าวยัง กินแล้วกินยัง แล้วแต่ แล้วแต่เออ ฮะ แล้วแต่นะ เออเอออย่าง ถามสิ ไป ไป ทำไม หืม มารวย รวย รวย อืม เออนอนรถ จะเงี้ยง โอเค นอนนะ โอเค ฮะ โอเคเออโอเค